มาติดตามด่วนข่าวเที่ยงกันต่อนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีหรือผู้ว่าปู ซึ่งเป็นผู้ว่าสมุทรสาคร ท่านก็ได้มีการโพสต์ใน
ค่ะ
เฟซบุ๊ค ส่วนตัวของท่านนะครับ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของสุขภาพนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องปัญหาที่ท่านเนี่ยอยากจะไปทำงาน คือฤดูการโยกย้ายผู้ว่าที่จะถึงเนี่ย สิ้นเดือนกันยา
คือมันมี มันมีโผออกมาแล้วอะโผยกย้ายแต่งตั้งอะ
ครับ เออเพราะว่าจะมีกรณีเกษียณอายุราชการ
อืม
แล้วก็มีการโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ยคือใจท่านเนี่ยอยากจะไปอยู่สองจังหวัดนี้ก็คือสุพรรณบุรีกับอ่างทอง
ค่ะ อ่างทองนี่เป็นบ้านเกิด
ใช่แต่ว่ามันไม่มีชื่อท่านทีนี้เนี่ยตัวท่านเองก็บอกว่าอาถ้าเกิดให้อยู่สมุทรสาครต่อไปเนี่ย
อ่า อืม
ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยท่านก็ยอมรับว่าไม่ไหวจริงๆแล้ว
สถา อ่า สุขภาพ
ครับ
ไม่ไหว
ปัญหาสุขภาพเพราะท่านเองก็ผ่านการติดเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้าพูดง่ายๆคือเกือบตายมาแล้วอ่ะ
ค่ะ ผู้ว่าปูบอกว่าคนที่จะอยู่สมุทรสาครต่อไปควรจะเป็นคนที่แข็งแรงกว่านี้
เออ ครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยจะลาออก ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุพงศ์นะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ค่ะ
ก็บอกว่ายังไม่เห็นหนังสือลาออกนะครับ แล้วก็บอกนะครับบอกว่า เออ ก็แจ้งกับทางปลัดกระทรวงมหาดไทยก็คือคุณฉัตรชัยพรหมเลิศนะฮะว่าจะพิจารณาย้ายผู้ว่าวีรศักดิ์นะออกจากพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งสามารถย้ายในระนาบ เดียวกันได้ เข้าใจว่าทางปลัดมหาดไทยเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาหาพื้นที่ที่เหมาะสมให้อยู่นะฮะก็มาเกิดเหตุการณ์ที่ว่าท่านผู้ว่าปูเนี่ยจะ
อืม
ยื่นหนังสือลาออกนะครับ คือถ้า ฟังจากทางรัฐมนตรีอนุพงษ์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวจะรั้งไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะแต่ว่ายังไม่เห็นหนังสือลาออกแต่ว่าล่าสุดเนี่ย ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าทางท่านผู้ว่านั้นได้มีการมอบหมายให้หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรสาครนำหนังสือลาออกจากราชการไปยื่นที่สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนังสือลงวันที่สิบหกสิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ โดยให้เหตุผลนะครับบอกว่า มีปัญหาเรื่องสุขภาพส่วนตัวอันเกิดจากการทำงานแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และนะต้องการเวลาในการดูแลครอบครัวนะครับตอนนี้ก็มีค่อนข้างจำกัดนะครับ ขอให้มีผลตั้งแต่วันที่สองตุลาคมหกสี่เป็นต้นไป
อืม
หนังสือลาออกฉบับนี้นะครับ
ค่ะ
คือท่านผู้ว่าจริงๆเนี่ยยังมีอายุราชการเหลืออยู่อีกเนี่ยเกษียณอายุปีหน้านะฮะ ปีหกห้า
อืม
นะครับ ก็ ก็เนี่ยฮะเดี๋ยววันนี้เราก็เลยจะไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณเนยณัชนิตเทียนน้อยนะครับสดจาก ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครนะครับติดตามช่วงนี้ครับ ครับสวัสดีน้องเนยครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จงพี่ตาลคะหลังจากที่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครยื่นหนังสือลาออกนะคะก็สร้างความตกใจแล้วก็เสียดายให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะชาวจังหวัดสมุทรสาครเป็นอย่างมากค่ะเดี๋ยววันนี้เนยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปพูดคุยกับคุณป้ายุพยงนะคะซึ่งคุณป้าเนี่ยก็เป็นอาชีพแม่ค้าซึ่งขายของอยู่ในศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมากว่าสิบปีแล้วนะคะคุณป้าคะน้องเนยรบกวนถามนิดหนึ่งนะคะคุณป้าหลังจากที่ท่านผู้ว่าแกยื่นหนังสือลาออกเนี่ยตัวคุณป้าเองรู้สึกเสียดายหรือว่าตกใจยังไงบ้างคะ
ตกใจด้วยเสียดายด้วยนะ เพราะว่าไงอะ แกก็อยู่กับเรามานานแล้วอย่างเงี้ย ถามว่าตรงนี้แก แกก็เดินมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ว่าสุขภาพแกไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย แต่แกก็ทำงานเป็นคนที่ว่าคนทำงานน่ะนะ
ค่ะ
เราก็อยากให้แกอยู่กับเรานานๆ แต่ทีนี้ใน ในเมื่อที่ว่าแกไม่ไหว หรือว่ายังไง
ค่ะ
ถ้ายังไงแกใจเราอะอยากจะให้แกอยู่นี่ตลอดจนปลดเกษียณ
ค่ะ
ทำงานให้ปลดเกษียณ แต่ทีนี้แกไม่ไหวอ่ะ ก็ต้องให้แกกลับไปพักผ่อนที่บ้าน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วใจจริงก็ไม่อยากให้แกไปหรอกนะ
ที่ผ่านมาเราเห็นผลงานของท่านผู้ว่าลงพื้นที่เองเราภูมิใจยังไงบ้างคะ
ภูมิใจที่เราไม่เคยเห็นผู้ว่าคนไหนที่จะทำหรือว่าจะทำแบบนี้นะ แต่เราก็ไม่ได้ทับถมผู้ว่าคนอื่นนะ เพราะว่าตรงนี้โควิดคือมันมา มันมาช่วงของเขาพอดี
ค่ะ
เขาก็เลยต้องรับไปเต็มๆ ใช่ไหม เขาก็เลยต้องรับไปเต็มๆ แต่ถามว่าแกไปก็เสียดาย เสียดายจริงๆ บอกตรงว่าเสียดายจริงๆ เราอะ เราเป็นคนสมุทรสาครนะ แต่เราก็ไม่เคยเจอแก
ค่ะ
แกจะลงมาแบบนี้อะ แต่แกลงมาแบบนี้ คนสมุทรสาครก็ดีใจนะ
ค่ะ
ดีใจที่แก แกได้ทำแบบเนี้ย แกได้ทำแบบนี้มาตั้งแต่แกมาเลยอะนะ ตั้งแต่แกมาเลยอะ เราก็ดีใจอะ คนสมุทรสาครอะนะ
โอเค
ดีใจกับแกมาก ที่แกได้ลง ลงมาทำแบบนี้อะนะ
โอเคค่ะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการสอบถามทางท่านผู้ว่าเองนะคะก็ให้ข้อมูลว่าตนเองเนี่ยไม่อยากให้โฟกัสเรื่องของการลาออกนะคะอยากทำงานให้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ยอมรับว่าขณะนี้เนี่ยยังมีความกังวลอยู่เนื่องจากว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยยังสูงอยู่ส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่อยากให้คิดมากนะคะส่วนเรื่องคำสั่งย้ายนั้นเนี่ยขณะนี้ยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้ก็พยายามทำงานที่รับผิดชอบให้ดีที่สุดพร้อมกับฝากบอกชาวสมุทรสาครว่าตนเองไม่เคยเหนื่อยหรือท้อกับการทำงานแต่ด้วยสภาพร่างกายตอนนี้ไม่ค่อยจะดีนักแม้ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อในจังหวัดจะสูงแต่ก็ไม่เคยท้อในวันนี้ก็จะเข้าประชุมเพื่อจำเพื่อกำหนดเป้าหมายค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
จะทำไงให้มันต่ำลงเดี๋ยวต่ำลงเมื่อไหร่คือพยายามทำอะไรให้มันดีที่สุดแล้วกัน ถ้าคิดว่าเรายัง ยังเป็นประโยชน์ต่อราชการอยู่ได้เนี่ยนะยังเป็นประโยชน์นะถ้าคิดว่าอย่างนั้นนะผมยังไม่ไม่ท้อไม่เหนื่อยกับงานที่สมุทรสาครนะบางบางข่าวที่ออกไปบอกว่าพอแล้วเหนื่อยแล้วไม่ใช่ มันหมายถึงสภาพร่างกายตัวเราเอง ทุกวันนี้เรายังคิดแก้ไขปัญหาที่สมุทรสาครอยู่ แล้วก็คิดว่าเราเราเดินมาถูกทางแล้วตอนนี้ เพียงแต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันยังยังสูงอยู่เป็นเครื่องยืนยันว่าเรายังไม่ท้อกับปัญหานะยังไม่เหนื่อยกับปัญหาเพราะฉะนั้นคนสมุทรสาครอย่าไปเหนื่อยกับปัญหานะต้องช่วยกัน และถึงแม้ว่าถึงแม้ว่านะ จะผมจะมีเรื่องของการลาออกเนี่ยแต่ก็อีกนานเป็นเดือนอะนะฮะเพราะฉะนั้นยังทำงานอยู่กับพวกเราอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นอย่าให้พวกเราท้อถอยเด็ดขาดผอ.ยังเนี่ย
อย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็ยังยืนยันที่จะทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดโดยในวันนี้หลังจากการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดแล้วเสร็จเนี่ยก็จะลงพื้นที่ไปตรวจความพร้อมจุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบไดทูในพื้นที่ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดณชนิเทียน้อยรายงานสดจากศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ครับ
ขอบคุณน้องเนยด้วยนะคะแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ผู้ว่าปู
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็อย่างที่รายงานไปว่ารัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่ายังสามารถโยกย้ายได้อีก ยังมีการเปลี่ยนแปลงได้อีก เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง
ครับ เออ
นะคะ